โครงการพบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวกำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามประจำปี 2555 ด้วยความห่วงใยในภาระหน้าที่ของแม่บ้าน นางวีนัทธรรมสาโรรัตน์ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4ได้ดำเนินโครงการพบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวกำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามเพิ่มเติมจาก 3 หน่วยที่ได้ดำเนินการไปแล้ว โดยในวันที่ 21 กรกฎาคม 2555 ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4 และคณะ พบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวกำลังพลที่ปฏิบัติราชการในสนามของค่ายวิภาวดีรังสิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบด้วย กรมฐานราบที่ 25 จำนวน 54 ครอบครัว และกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 25 จำนวน 57 ครอบครัว รวมทั้งสิ้น 111 ครอบครัว นอกจากนี้ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4ได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับแม่บ้านที่สามีไปปฏิบัติราชการสนามใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการเพิ่มความสัมพันธ์อีกด้วย
ความหวัง
ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2555 นางวีนัทธรรมสาโรรัตน์ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4 และคณะ พบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวกำลังพลที่ปฏิบัติราชการในสนามของกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 25 ค่ายเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรจำนวน 84 ครอบครัว ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4ยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับแม่บ้านที่สามีไปปฏิบัติราชการสนามใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการเพิ่มความสัมพันธ์เช่นกัน วันที่ 23 กรกฎาคม 2555 นางวีนัทธรรมสาโรรัตน์ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4และคณะ พบปะเยี่ยมเยียนครอบครัวกำลังพลที่ปฏิบัติราชการในสนามของกองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 25 ค่ายรัตนรังสรรค์จังหวัดระนองจำนวน 80 ครอบครัว ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่ 4ยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับแม่บ้านที่สามีไปปฏิบัติราชการสนามใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจอีกด้วย
ฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก